โอเคก็กราบสวัสดีกันนะทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมประมูลของกันอีกเช่นเคยนะผมนะก็หลังจากที่หายไปหลายวันก็ขออภัยด้วยกันที่ผมไม่ได้กลับมาเล่นนะผมนะก็วันนี้เราก็กลับมาแล้วนะผมนะมาวันนี้เราจะเป็นเจ้าแห่งการรวยกันนะผมนะมา ถึงพี่จะมาช้าแต่พี่ก็มานะน้องอืม มาเรามาเริ่มกันดีกว่าตอนนี้เรามีของที่แบบอีกเยอะเลยที่ผมเราไม่ได้เก็บนะผมนะก็รีบเก็บให้เลยนะผมนะ อันนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยน้อยไปไม่เอา โอเคอันนี้สี่สิบเอาไป ของเก๊ไอ้เหี้ย อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาครับผมห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาครับ เออนี่ก็ขายไปเถอะ ไม่สนใจ โอเคเราก็ขายพวกแบบ เนี่ยตอนน้ำร้อนกาน้ำร้อนอะไรเนี่ยอ่ะขายให้หมดอืม เดี๋ยวมันเปลืองของแล้วทุกคนนะเราก็ขายให้มันทั้งหมดไปเลย ก็ใช้เวลาแค่ประมาณสองนาทีทุกคน โอเคเราไปเช็คของกันดีกว่าไหนดูที่ของที่เราปัดฝุ่นเนี่ยได้ยัง ของแท้หรือของเก๊มาดูกัน มันเป็นของแท้ครับผมโอเค เพิ่มมูลค่ากันอีกเช่นเคยครับผม อ่ะอันนี้มาตรวจสอบอันนี้ดีกว่าว่าเป็นของแท้หรือของเก๊อันนู้นน่าจะประมาณปัดฝุ่นให้มันดีหรือเปล่า อันนี้ของแท้เปล่าเอ่ยของแท้แพงนะ ของเก๊ครับผมโอ้โหย ลดอย่างเยอะเลยเฮีย คุยของทำเลียนแบบไอ้เฮียเอ้ย ข้อดีก็คือเราจะได้รู้ว่าเป็นของแท้หรือของเก๊ไงอันนี้ของแท้ปะ ไอ้เหี้ยของเก๊อีกแล้วโอ้ลดมูลค่าอีกโอ้รู้อย่างงี้แม่งขายแบบนั้นได้น่าจะดีนะทุกคน แต่เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะเราเข้าใจทุกคนเกมก็มีได้มีเสียนั่นแหละ โอเคเราไปกันต่อทุกคน อ่าเหมือนจะอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค เราก็เอาของกากาพวกนี้ก็มายัดในนี้ได้เลยนะผมนะนี่ยัดเข้าไปเลยใช้เวลาแค่ครึ่งวินาทีครับผม อารมณ์เหมือนย่อยขยะนะผมนะโอเค เอ้ยอาเจ๊ไหนได้ของยัง โอ้ยได้ตู้เกมมาว่ะพันกว่าครับผมสีแดงไอ้สีไม่ใช่สีแดงสีทองทุกคนเฮียเอาว่ะ เอ่ม ผมแลกอะไรดีแลก แลกของเก๊ก็ไม่ได้เจ๊เจ๊บอกของเก๊กูไม่เอาอ่ะแลกอันนี้แล้วกัน อ่ะ เผื่อเจ๊จะให้ของดี เดี๋ยวเราไปเปิดกันก่อนทุกคน มา เรามีปืนอยู่ทุกคนเราสามารถขายปืนได้ ตู้วิดีโอเกม เนี่ย มาเพิ่มมูลค่าให้เราอีกครับผมจัดไปอย่าให้เสีย โอเคตอนนี้ในในตัวเรามีของเท่าไหร่วะดูครับ ในตัวเรามีอยู่ประมาณสิบชิ้นครับผมเราสามารถเก็บได้อีกสิบชิ้นนะ quest ก็ยังไม่ได้ทำนะผมนะก็ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องทำ quest ก็ได้ทุกคนเอาจริง ไป เราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรบ้างอันนี้ผมขอไม่ประมูลแล้วกันนะแม่งเล่นยากนะทุกคนนะ เอ่อแล้วก็เมื่อกี้เหมือนแป๊บนึงเหมือนผมจะขายของเสร็จแล้วปะเออเนี่ย อ่า ขายหมดแล้วผมขายหมดเลย ตอนนี้ผมมีอยู่หมื่นหนึ่งนะทุกคนนะ ขายหมดเลย ช่างแม่งไอ้เหี้ย ไม่อยากได้เว้ย นี่ขายไปเลยเหี้ย โอ้โห ต้องรอประมาณสามชั่วโมงพ่อมึงไอ้เหี้ย คลิปกูก็น่าจะตายเลยอะ คลิปพังพอดี เคลียร์มา เอาเอาใส่ดิ โอเค มา ไปกันเลยทุกคน อ่า เราไปประมูลอะไรดี ตอนนี้ประมูลพวกแบบ โอ้ ถ่ายหนังอะ มันแพงว่าวะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันที่ถ่ายหนัง อืม ผมขาดหมีตัวเดียว เรามาทำ quest ตัวนี้กันดีกว่ามา เราวันนี้เราจะตามล่าหาหมีกัน อืม ดูซิว่าเราจะได้หมีไหม ประเด็นคือมันจะมีให้กูหรือเปล่า มา น่าจะราคาถูกอยู่แหละผมว่า
Start me off now.
เอ้ย มันคนละหมีกันปะ แต่ผมว่ามันก็เอาได้นะ ราคาสามร้อย ร้อยกว่า ร้อยกว่า เท่าไหร่ โอ้ยอันนี้คุ้มเลยงั้นคุ้มเลย
It's now or never.
คุ้มเลยถ้า
Right here.
ถ้าเริ่มต้นราคาเท่า นี้คุ้มเลย
Right here.
One.
I'm on this.
กูตัดหน้าเอาดิ
Right here.
ไง
One. That's just
I'm on this.
ก็คุ้ม
too much.
That's a no from me.
Once.
This is getting easier.
ยังไง
Going twice. Sold.
บอกแล้ว เดี๋ยวไม่เชื่อผมมาดิ เดี๋ยวผมดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุ้มแน่นอน ได้หมีมาแล้วครับผม แบบไม่ใช่หมีอันนั้นนะ นี่เห็นไหม โอ้โห เก้า โอ้ย หนึ่งพันห้าดอลลาร์ ไอ้เชี่ย โอ้โห โคตรคุ้มอ่ะครับ พี่ก็ไม่อยากจะมั่วนะน้อง แบบว่ามันคุ้มเกินอะไรเงี้ย อืม โอ้โห ชิวๆอ่ะครับ โอ้นี่ยังไม่ได้ขาดทุนเลยเนี่ย โอ้โห นึกว่าจะขาดทุนซะแหละ โอเค มันขายได้สองอย่างแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ย มึงยังจะลดราคากูอีกเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย เอาเอาไปเถอะนะ อ่ะ ขายครับผม อะไรที่มันห่วยๆก็ขายไปให้หมด ไปกันต่อทุกคน จัดไปอย่าให้เสีย เราต้องตามล่าหมีให้ได้ครับผม นี่หมีตัวนี้นะ หมีคอล่ามาร์ทนะผมนะ <laughs> คอล่ามาร์ท ไอ้เหี้ยไม่ใช่หมีน้ำตาลเนี่ยสัตว์ หมีสีขาวบิน ดูว่ามีสีขาวเราจะได้ไหมเอ่ย
Start me off now.
โอ้ โอ้ ด้านหลังมีของดีอยู่ สามร้อยกว่าร้อยกว่าโอ้ก็ต้องลุ้นกันในกล่องกันทุกคน
Let's crack this open.
โอ้ยพอเลยเฮียพันกว่าโอ้โหไม่เอาเลย
Sold.
ไม่เอาเลยครับไม่เอาไม่เอา ยังไงก็โดน ไหนวะเอากูรีบกดแน่เลยเมื่อกี้ยังไงก็ขาดทุนทุกคนขาดทุนขาดทุนยังไงก็ขาดทุนเชื่อผมเชื่อผม ผมเล่นเกมนี้มานานทุกคนมันขาดทุนอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยดูดูจากดวงดวงดวงดาวจากอ่าบนอาคารก็ยังรู้เลยว่าแม่งก็ของปลอมเอ้ยไม่ใช่เนี่ยขาดทุนนะทุกคนขาดของปลอมนี่อะไร เนี่ยขาดทุนทุกคนกูบอกเลยไม่ต่ำกว่าพันพันเจ็ดใช่ไหมเมื่อกี้พันเจ็ดก็น่าจะได้ทุนมามามาสักสองสามร้อย ขาดทุนสามร้อยก็เฮียแล้วขาดขาดทุนเจ็ดพันดีเฮีย
Start me off now.
โอ้โหเอาอีกแล้วไม่มีของที่กูต้องการอีกแล้ว ไม่ใช่ปัญหาทุกคน อย่างนั้นก็มีตู้เกมอุ้ยตู้เกมพันกว่ายิดเย่ โอ้โหอุ้ยสี่ร้อยอุ้ยตู้นี้คุ้มคุ้มเลยมีปืนด้วยเอเค ราคาเท่าไหร่
Let's find a treasure.
สองพัน กูเอายังไงกูเอา เอาแน่นอน
My bid.
คุ้ม
What? I'm on this.
อืม
My bid.
เริ่มเริ่มไม่คุ้มเลยดิ
My bid.
I'm out of this one.
คุ้มปะเนี่ย
That's a no from me.
ไม่รู้อ่ะผมเนี่ยผมก็เอาอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
Want?
คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ผม เอาไว้ก่อน
Going twice.
อาจจะขาดทุนยับก็ได้
Sold.
ผมผมคิดว่าน่าจะได้ทุนไหนดูดิไอ้เหี้ยสี่พันกว่ากูจะได้ทุนไหมเนี่ย บับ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 ได้ทุนไม่เอ่ยได้ทุนไม่เอ่ย เนี่ยมันมีของอันเนี้ยผมก็เลยเอาเนี่ยนี่นี่อันนี้ก็นี่อันนี้ก็ต้องเอาเหมือนกัน อุ้ยอุ้ยของดีก็เยอะอยู่นะ อุ้ยเกือบได้ทุนแต่แบบ โอ้โห ขาดทุนไปพันหนึ่งอ่ะโอ้โห เอาไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้ของนี้มาเดี๋ยวเราค่อยไปทำทุนตรงนั้นเอาก็ได้เออไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย ไม่เอาหมวกได้ไหมเอาขอไอเคได้ไหม อ่ะที่เหลือขายให้หมด โอ้ได้ทุนมาซะแต่ไม่เป็นไรเราได้ของหายากทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เพราะใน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 คลังเราเหลือเยอะทุกคนเราไม่ต้องกลัวหรอก ขาดทุนแล้วไงจ้าน้องเดี๋ยวพี่ก็ได้ทุนคืนอีกแหละ มา วันนี้กูตามล่าหาหมีอะวันเนี้ยมา ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเช็คของกันอีกนะทุกคนนะเดี๋ยวผมขอวางก่อน โอเค ข้าวผมยังไม่ได้กินเลยผมต้องไปกินข้าวสักหน่อยแล้วมั้งเนี่ยหิวจัดเลย ทุกคนกินข้าวหรือยังครับอย่าลืมกินข้าวกันด้วยนะเดี๋ยวขอไปปัดฝุ่นกัน มีปะไม่มีอ่ะโหเสียดายจุง โอเคเรามีของอยู่สิบอย่างเราไปกันต่อแล้วทุกคน ตามล่าหาหมีนะผมนะ ไป เราไปกันเร็วๆเลย ยังก็ต้องหาได้หมีโคอาล่ามาร์ขาดทุนก็ต้องเอาผมว่าเราจะได้ทุนคืน โอเค รอบนี้มีไหม
Start me off now.
โอเค มีทุกคน ไปดูที่ราคาเท่าไหร่ มีโคอาล่า เจ็ดร้อยเลยเหรอ อันนี้ร้อยกว่า ด้านหลังอะ ด้านหลังสามร้อย ร้อยกว่า ร้อยกว่า ราคาเท่าไหร่โอเค
Game on.
มา เริ่ม เริ่มไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่ อันนี้ไม่แย่
Here.
แต่เมื่อกี้น่าเกลียดจริง
Once.
Right here. On me.
มา
Right here. You trying to mess with me?
Here, let them have it.
ขอได้แล้ว
On me. Too rich for my blood.
ยังยาวอีก เหรออ่าได้ ได้มาดิ
It's all mine now.
Once. Going twice.
ขาดทุนผมก็เอาอะ ตาม quest
Sold.
มา ปรับก็ให้ดูดิ ได้ทุนเท่าไหร่ เหมือนผมจะได้อะไรนะเมื่อกี้ โอเค ได้หมีมาแล้ว โอ้ แล้วก็อันนี้ โอ้ อันนี้ก็ของอะไรอ่ะเนี่ย เพิ่งรู้ ได้ทุนปะขาดทุนทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขาดทุน ไม่เป็นไรผม ขาดทุนคือการเรียนรู้ ทุกคนจำคำผมไว้นะ สมมติว่าถ้าคุณขาดทุนเนี่ย มันก็คือการเรียนรู้ในการที่คุณจะไม่ทำผิดพลาดในรอบต่อไปครับผมนะ แต่ถ้าจะให้ดีอย่าขาดทุนแล้วกันนะ <laughs> โอเคครับผม เราก็ อ่ะ ไม่เป็นไรผมขาดทุนเราก็เดี๋ยวทำทุนใหม่นะ เรามีวิธีครับผมในการทำทุนใหม่เนาะ เราไม่จำเป็นต้องแบบว่า เอ่อ ยึดติดกับสิ่งตรงนั้นนะผมนะ อืม มีคนส่งรถให้กูแล้วก็ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอรับ quest ก่อน โอเค แล้วก็ไปตรงนี้ มีโคอาล่ามาร์ทมึงนี่แพงมากรู้ไหมกูขาดทุนไปสองรอบแล้วเนี่ย เอาเงินคืนมาให้กูเลย โอเค เรียบร้อยครับผม อ่า ได้กล่องมาแล้ว ขอหน่อยเงินน่ะ เยอะๆ โอ้โห หนึ่งพัน เอ้ย ก็ถือว่าแย่ ดี ดีอยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ อ่ะ ยัดเข้าไปอีก อ่า โอเค เราก็ยัดเข้าไปอีก อ่า เพิ่มมูลค่าใน ในอะไรวะ ในเมืองของเราทุกคนนะ เราจะได้เก่งกว่าคนอื่นเขา เพราะเรามีของสะสม เอ่อ ของสะสมเยอะกว่า เศษเหล็กเสร็จแล้ว ปรับ ปรับ อ่ะ ยัดเข้าไป เราอัปเกรดได้อีกไหม ผมอยากอัปเกรดไอ้นี่วะ อ่ะ อัปเกรดได้ไหมเนี่ย มันบอกว่ามันต้องเลเวลสิบก่อน แล้วก็ต้องมีตะปูสิบอัน อ๋อ ไอ้เหี้ย เรื่องเยอะจริงๆเลยนะมึงเนี่ย โอเค อันนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบ อ่ายัดอันนี้เข้าไป แล้วก็ยัดอันนี้เข้าไปอีก อ๋ออ๋ออ๋อโอเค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  ของของดีของดีลืมไปลืมไปแหมเจ๊ก็ขอโทษดิผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ อันนี้นี่อันนี้แล้วกันอ่า โอเคกี่นาทีแล้วตอนนี้ก็สิบสองนาทีเนาะโอ้โหถือว่ามาไวไปไวได้เนี่ยโอเคมา ต่อแล้วผม ตอนนี้ผมไม่ไม่ตามล่าแค่ Teddy Bear แล้วผมไปตามล่าอย่างอื่นดีกว่า แม่ง มุงมุงเป้าอย่างเดียวไม่ได้ผมอยากหารถอะแต่ต้องเลเวลสิบก่อนนะทุกคน ผมว่าผมต้องไปแบบหนักๆหน่อยวะ quest สามดาวนี่เท่าไหร่นะ หกพันใช่ปะ สองดาวนี่เท่าไหร่ พันพันห้าเอ้ยมึงเอายิงไหมเนี่ยรู้สึกก็จะเป็นของดีเลยเมื่อกี้มันดิ่งอ๋อเนี่ยมันมีระดับอยู่เนี่ย อันนี้ระดับสีฟ้านะผมนะ อันนี้ระดับสีอะไรอะสีทองบวกกับสี epic โอเค อันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันอ่า ผมขอเช็คก่อนนะ ดนตรีพัน ผมว่าเอาอันนี้ไหมเหมือนเหมือนตอนนั้นอะเหมือนที่ผมเล่นอะเนี่ยอันนี้ดีกว่านะผมว่า อ่ะลองดูลองดู ถ้าที่ผมสังเกตนะผมว่าอันนี้ได้ทุน อืม มา เริ่มกันเลย
Start me off now.
โอ้ ไอ้เหี้ยเกี่ยวกับกล่องโอ้ยด้านหลังคืออะไรอ่ะโอ้มีรองเท้าแตะด้วยไอ้เหี้ยคือเหี้ยอะไร สองร้อยกว่า ไว้ค้างค้างค้าง ห้าสิบโอ้โหของคือไอ้ด้านหลังอ่ะเท่าไหร่ ห้าสิบเองเหรอ
Let's do Take it.
เท่าไหร่อ่ะโอ้โหพันกว่ากูพอเลยเหี้ยพอเลย
Take this up.
Mine, mine.
Here.
The win is mine!
Sold.
ผมผมรู้สึกมันไม่คุ้มอ่ะ อ่าลองดูเผื่อเขาคุ้มกันแหละ เฮ้ยดาบโอ้ โห
At least I got something.
อ้าว
Barely.
เอาแต่ก็ขาดทุนที่บ้า เฮ้ยแต่ว่ามันมีดาบไงดาบแล้วมันถ้ามันขายแยกอะขายได้ทุกคน มันขายแพง โอ้โหอารมณ์เหมือนจะขาดทุนแต่มันก็ได้ทุนอยู่อ่ะโอ้โหไอสัตว์เอ้ย ได้แค่เลเวลแล้วกู มาเอาใหม่ทุกคน ไปกันต่อฮะ วันนี้เราประมูลกันเยอะหน่อยวันนี้ นะไม่ไม่ค่อยพูดเยอะเหมือนเหมือนแต่ละคลิปละ เราไปกันแบบตึงๆเลยทุกคน มา
Start me off now.
โอ้โห ของแบบ เฮ้ยอะไรด้านหลังอะเต็นท์ใช่ปะ มีกีตาร์ทุกคนกีตาร์ห้าร้อยเต็นท์เท่าไหร่อะ เต็นท์ยี่สิบ อันนี้สิบแปด อันนี้สี่สิบ อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่อะ โอ้ยอันนี้ถูกเอาเลย
Who's going to look first?
งั้นเอาเลย ของถูกผมเอาหมดอะ
That's mine! That's mine!
I'm in.
One, that's just too much.
เอาดิ
I'm in. That's a hard pass.
กินหนักเลยมึง
The path is clearing.
Once. Going twice.
เนี่ยคุ้ม
Sold.
มา ดูซิว่าเราจะขาดทุนไหม ได้กีตาร์แล้วทุกคน ขาดทุนปะ อ๋อโอเคไม่ขาดทุนนะผมได้ประมาณหกร้อยหกเอ้ยหกร้อยเฮียเลยหนึ่งร้อยหกสิบห้าดอลลาร์โอเคจัดไป โอ้ยถือว่าดีเลยนะไม่แย่ไม่แย่ อ่ะไปที่จะขาย โอ้ยหิวข้าวจังเลย ทำคลิปนี้เสร็จปุ๊บแดกข้าวจริงๆนะเนี่ยไม่ไหวแล้วหิว โอเค เราไปกันต่อแล้วทุกคนประมูลต่อเลย มาเรามาประมูลอีกรอบหนึ่งทุกคนรอบสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนนะ รอบนี้เราจัดหนักๆกันหน่อยไหม รอบนี้เอาเป็นอะไรดี รอบนี้เรามีหกพันดอลลาร์เรามาเอาอันนี้ดีกว่าทุกคนนี่ ง่ายๆกันหน่อย มา ซื้อราคาแบบเต็มใจโดยที่เราไม่ต้องไปประมูลไปประมูลกับใคร
Start me off now.
ปรับก็ให้ โอ้โหกล่องเยอะอย่างนี้เอา เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดร้อยโอ้ยเอาอยู่แล้ว
Sold.
อะไรที่มันราคาถูกแล้วมีกล่องเยอะๆอย่างนี้ผมเอาหมดอะ เผื่อมีของดี โอ้โหของดีก็เฮียแล้วไม่มีเฮียเลยเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ไม่แย่ไม่แย่โอเค เจ็ดสิบแปดดอลลาร์นี่คือทุนที่กูได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหอันนี้ผมว่าแม่งแพง พันแปดเอ้า
Sold.
อันนี้ผมว่าแพง มันน่าจะได้ดีอุ้ยอุ้ยนั่นไงมาแล้วพันกว่าเอาแล้วมึง ยังไงทุนปะ นี่ได้มาแล้วตู้ โอ้โห สี่ร้อยกว่าเป็นไงเฮ้ยประสบการณ์ล้วนๆไอ้น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เปิดหนักโอ้โห เท่าไหร่อ่ะ หกร้อยโอ้เอาอยู่แล้ว อะไรที่มันแปลกพี่เอาหมดอะ
Sold.
อะไรแปลกๆก็เอาหมดอะไม่รู้อะมีกล่องอะ โอ้ ทุนไหมเนี่ยอ๋อทุนทุนก็เฮียแล้วขาดทุนโอ้ร้อยหนึ่ง ขาดทุนร้อยหนึ่งก็เอาเนาะ อือหือของช่าง เท่าไหร่อ่ะเอ้ยเมื่อกี้กูเห็นอะไรแวบๆมาข้างๆอ่ะ พันสี่เอาอยู่ดี
Sold.
เอาอยู่ดีกว่าหมดแหละมาเหมาอยู่แล้ว โหขาดทุนอีกแล้วดูทรงเนี่ย โหรอบนี้หนักเลยขาดทุนห้าร้อย เหมือนจะได้ทุนแต่ก็ไม่ได้ทุน อ่าไม่เป็นไรถือซะมาอัพเลเวลก็แล้วกันนะทุกคนนะ ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกทุกคนเล่นเกมอย่างเงี้ยนะ มันก็ได้ทุนไม่ได้ทุนกันบ้างแหละเหมือนหวยอะทุกคน โอ้เสียงขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเลเวลสิบแล้วเย้เลเวลสิบแล้ว โอ้โหมีเมืองเปิดอยู่สามเมืองเลย สามหลัง ไป มา เรามาดูกันว่า เราจะอัปเกรดอะไรกันดี แต่ก่อนอัปเกรดเราขอไปเปิดนี่ก่อน ของคอลเลกชันสะสม อ่า นี่ โอเค มา ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคนนะ ก็แค่มาเปิดตรงนี้ อ่ะ เปิดหนึ่งพัน อะไรฟรีวะ จิ้มเข้าไปดิ โอ้ กล่องซุ่ม ได้เป็นเพชรนะผม สามเพชร โอ้โอ้ยเรากูได้อันดีสุดเลยเนี่ย มี ห้าพัน ดอลลาร์เนี่ย เราสามารถดูโฆษณาที่จะ อ่า เปิดล็อกได้ โอเค เรามาเปิดต่อผม เจ็ดร้อย เปิดอีก อืม เราได้กล่องมาด้วย เปิดกล่องเลย นี่ ได้อะไรวะ เฮ้ย นี่คือตัดหญ้ามาระดับสีทอง เฮ้ย เอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค เปิดอีกครับผม ไป ป้าบให้ อือหือ เพิ่มอีก เพิ่มอีก แล้วกูก็ไปเปิดกล่องต่อ เปิดอีก ขอดีๆรอบนี้ โอ้โห พันห้าสิบดอลลาร์ว่ะ โอเค มันจะเป็นสวนนะผมนะ มันคืออะไรอ่ะ อ่ะฮะ อ่ะ จิ้ม ไปตรงนี้ อ่า โอ้โห กูถามจริง ไข่แม่งเล่นได้ขนาดนั้นวะ เราสามารถที่จะใส่เป็น เนี่ย เอาคนนี้แล้วกัน ชื่อว่า เขียนภาษาไทยได้ปะ เคจัง ใส่ได้ไหม ใส่ได้ก็เฮียอะไรสัตว์ เอามานี่ เอ เอ็ม สองศูนย์ศูนย์สาม อ่ะ โอเค สมัครเข้าร่วม เรียบร้อยครับผม เปลี่ยนชื่อแล้ว โอ้โห เรามาไกลมากแล้วทุกคน โอเค ก็ขอจบเพียงคลิปเท่านี้กันแล้วกันนะทุกคนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย และที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอ ให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะ โอเคสำหรับตอนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะผมนะ แล้วก็ตังค์ก็หมดนะผม เดี๋ยวขอไปหาตังค์ก่อนนะทุกคนนะ โอเคผมขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ไปแดกข้าวแล้วเหี้ยหิว